ก็สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ ผมก็จะมาเล่น Toilet Tower Defense นะครับ part 2ครับ <coughs> วันนี้เมื่อไหร่มันจะอัปเดตว่า เอาก็คง part ที่58ตุลา วันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมด hard นะครับ ผมจะมาบอกอะไรนะครับว่า ผม น้ำมูกไหลเยอะมาก โอ้ยแมน โหมด hard เพื่อนเล่นมา โอ้มาแล้วออกกันไป เข้าเซิร์ฟดี จะเล่นโหมด hard โอ้ man what the heck ได้ ไม่ขับอ่ะ โอ้เก่งจริงเหรอไอ้เฮียนี่ โอ้ shit yes โอเคเข้ามาแล้วครับโอ้ shit เทพจริงเหรอ เออ อย่างน้อยก็ยังมีตัวเทพ โอเคก็คอจัดการมันเลย ตั้งแนวหลัง ชี่ รู้แต่ว่า ยายโอ้ย นี่ เฮ้ย ตายซะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออมันรอดอีกแล้ว เจอลาสสปีเกอร์เออ เอ้ยรีบไปดี โอ้เพื่อนโอ้ เพื่อนเราไปทีวีแบดด้วย โอ้ว้าว เฮ้ยมันรอดไปได้ไงวะ เออโอ้ชิ เออทีวีแบน ตอนนี้เราคงต้อง วาง เราไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง ไอ้บอสนะครับเหมือนเดิม ตอนนี้ต้องเป็นห่วงเรื่องตัวเล็กนะ โอ้ชีส มันคงต้องวางดักแล้ว โอ้ชี โอ้ บักรอดเลย โอ้โอ้ชี โอ้ทำไมวางไม่ได้วะเนี่ย โอ้ ต้องหาอะไร โอเคก็อยากพอได้อยู่นะ โอ้ย โอ้ย นี่ ไอ้นี่กูได้ โอ้ เห็นแล้วอ่ะสภาพโอ้ โอ้ชีเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราเทพจริง โอ้ ไอ้เหี้ย มึงเทพจริงเหรอไอ้เหี้ย บ๊ายบาย ว้า เราต้องไปเล่นอีกรอบเลย เชี่ย นี่ก็เล่นไปกี่นาทีแล้วเนี่ย ว้าว 6 นาทีแล้ว เพื่อนเรามันเทพจริงไหมวันนั้น เฮ้ย เพื่อนนายกล้าเล่นโหมด insane อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ขอเข้าไปด้วย เข้าด้วย เอ้ย เข้าทัน โน เพื่อน เอ้ย แต่ห้าคนเลยนะเนี่ย เขาน่าจะเทพกันหมดอะ น่าดูกันนะครับ โอ้ my god แล้วก็ต้องวางเฮลิคอปเตอร์ทางนี้กัน เอ้ย ชอบพูดผิดตลอดเลย เฮลิคอปเตอร์คาเมล่า โอ้ นายเทพจริงเหรอ เสียงผมอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ อาจจะ <coughs> โอ้ เนี่ย โอ้ my ตังค์ 100 ก็ มีแต่คนไก่กากมากเลย โอ้ย เอ้ย เคบาเซา เอ้ย เอ้ย ตบมันเลย นี่นายเทพจริง โอเค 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 วางได้แล้ว โอ้ย โอ้ เพื่อนมันเทพไปแล้ว โอ้ ชี เหลือกี่คนแล้ว เออ ก็อยากครบดิ เฮ้ย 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 โอเค ตั้งขั้นต่อไปก็ต้องใช้ 30 โอ้ ว้าว สวย โอ้ ไป มันรอดไปได้ไง Jeez โอเค ก็อยากไปขั้นต่อไปก็ขั้นสุดท้ายเลย โอ้ ไม่นะ นี่เพื่อนมันเทพจริงไหมวะเนี่ย โอ้ insane ไปตั้ง 40 wave เลยเหรอเนี่ย อ่าฮะ เราก็จะวาง โอ้ ชิต โอ้ไม่นะ G-Man ออกมาแล้ว เราก็จะวางเรียงกันแบบนี้ครับ แล้วว่าเราแพ้แน่นอนเลย G-Man ทั้งสองตัวไอ้ เฮ้ย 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 เขาเอามาจากไหนวะ โคตร OP เลยอะ เฮ้ย ฐานเราจะแตกอยู่แล้วเนี่ย โอ้ไม่นะแตกแน่นอน เรียบร้อย โอ้ นี่ขนาดร่างอัปเกรดนะเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ตังค์56 บาท อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ ขาดอีกแค่ 5 บาทอีกแล้ว โอ้ โอ้ 100 แล้ว เอ้ย อย่างนั้นก็ ก็ขอเพียงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ้อ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ สำหรับวันนี้ บาย